ขอโอกาสพุทธวจนะทำวินัยจากพุทธโอษเรื่องกลิ่นที่หอมทวนลมอานนนตรจีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมใดในโลกนี้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสารณะนะ ถึงพระธรรมเป็นสารณะนะถึงพระสงฆ์เป็นสารณะนะเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนมีศีล มีกันลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตจีีอยู่คลองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีความมืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน <c oughs> สมณพราหมณ์ทุกทิศย่ยอมกล่าวสรรเสริญคุณของเขาว่า สัตจีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมแห่งนนถึงพระพุทธเจ้าเป็นสารณะถึงพระธรรมเป็นสารณะถึงพระสงฆ์เป็นสารณะเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์เว้นขาดจากการประพฤติผิดในการมเว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนมีศีลมีกันลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตจรีีอยู่คลองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีขวามืออันชุม่มยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันแม้เทวดาทั้งหลายก็กล่าวสรรเสริญคุณของขอว่าสัตวีหรือบุรุษในบ้านหรือนิคมแห่งโนนถึงพระพุทธเจ้าเป็นสารณะถึงพระธรรมเป็นสารณะถึงพระสงฆ์เป็นสารณะเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามเว้นขาดจากการพูดเท็จเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตรนีอยู่คลองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีขวามืออันชุม่ม ยินดีในการสละเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปันอาน,อนุนกลิ่นหอมนี้นั่นแหละฝุ้งไปตามลมก็ได้ฝุ้งไปทวนลมก็ได้กลิ่นดอกไม้ฝุ้งทวนลมไปไม่ได้กลิ่นจัน์ทรกลิ่นกลิศนาหรือกลิ่นกะลำพักก็ฝุ้งทวนลมไปไม่ได้ ส่วนกลิ่นสับประบรุษฝุงทวนลมไปได้เพราะสับประบรุษฝุงไปทุกทิศ